ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานผ่านการทดสอบของชายวัยกลางคน ผู้ซึ่งสวมหน้ากากลายเสือ จึงรอคอยให้องค์กรไถ่ถอน จัดการให้เขาได้รับการฝึกฝนที่เมืองเจียลี่ ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด เวลาผ่านไปครึ่งเดือน ถังซานดำเนินชีวิตตามปกติ กินอาหาร ฝึกฝน และคิดถึงเหม่ยกงจื่อ แน่นอนว่ามีการฝึกฝนการต่อสู้กับพี่น้องตระกูลหวังทั้งสามคนและหลิงมู่เสียด้วย ภายใต้การกดดันของเขา เพื่อนทั้งสี่คนต่างก็สามารถพัฒนาความสามารถขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งตอนที่หวังเหยียนเฟิงสอนก็ยังไม่พัฒนาเร็วขนาดนี้ ส่วนเหตุผลก็เนื่องมาจากถังซานเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในสายตาของพี่น้องตระกูลหวัง ดังนั้นการถูกน้องชายตัวเล็กๆเอาชนะในการฝึกซ้อมทุกวันจึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าหลิงมู่เสีย นอกจากนั้นการได้กินอาหารอย่างเต็มอิ่มทำให้การเจริญเติบโตของพวกเขาเป็นไปอย่างเหมาะสม หวังเฉาที่อายุมากที่สุดนั้นไม่เท่าไหร่ แต่หวังจงกับหวังเสี่ยวเลยมักจะให้ความสนใจไปที่หลิงมู่เสียมากกว่า โดยเฉพาะหวังเสี่ยวเลยที่มีอายุใกล้เคียงกันจึงแสดงออกอย่างชัดเจนมากกว่า แต่หลิงมู่เสียกลับไม่ค่อยสนใจ แต่ไปให้ความสนิทกับถังซานมากกว่า เมื่อมีความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้น ในชั่วโมงเรียนการต่อสู้จริง พี่น้องตระกูลหวังจึงยิ่งพยายามมากขึ้น เพื่อจะเอาชนะถังซาน ยามค่ำคืนของคืนหนึ่ง เมื่อเห็นว่าหวังจงได้เข้าสู่การทำสมาธิแล้ว ถังซานก็เตรียมตัวจะออกไปฝึกฝน ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง จึงได้รีบกระโดดออกไปทางหน้าต่าง และปีนขึ้นไปที่ชั้นสอง หวังเหยียนเฟิงรออยู่ที่นั่นก่อนแล้ว และคนที่มาก็คือชายสวมหน้ากากลายเสือนั่นเอง เขาเปลี่ยนหน้ากากอันใหม่แล้ว หวังเหยียนเฟิงไม่พูดอะไร แต่พาทั้งสองคนไปยังอีกห้องหนึ่ง เขาปิดประตูอย่างแน่นหนา สายตาของชายสวมหน้ากากลายเสือมองตรงไปที่ถังซาน เบื้องบนได้อนุมัติคำขอของเจ้าแล้ว แผนการเบื้องต้นก็ได้จัดทำเสร็จสิ้นแล้วเช่นกัน หวังเหยียนเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลว่า พวกท่านจะทำอย่างไร แม้ว่าตอนนี้ถังซานจะมีสถานะเป็นทาสอยู่ แต่ก็เป็นทาสที่พร้อมจะได้รับสถานะข้ารับใช้ ถ้าเกิดการหายตัวไปอย่างกระทันหัน เขาซึ่งเป็นผู้ดูแลต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งตอนนี้การควบคุมดูแลข้ารับใช้ของพวกเผ่าอสูรและเผ่าภูตก็เข้มงวดขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่า ท่านพี่หวังวางใจได้ พวกเราจะไม่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน เราวางแผนที่จะสร้างความวุ่นวายขึ้น และในความวุ่นวายนั้น การหายตัวไปหรือการเสียชีวิตของทาสคนหนึ่งจะไม่เป็นที่สังเกตเห็น และเราจะใช้โอกาสนี้พาตัวถังซานไป หวังเหยียนเฟิงถามว่าแล้วจะสร้างความวุ่นวายอย่างไรชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่ายังจำอสูรเสือดาวระดับสี่ที่ถังซานสังหารไปในการแข่งขันกันได้ไหมเผ่าอสูรเสือดาวเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเผ่าอสูรหมาป่าวายุหลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งสองฝ่ายได้เกิดความขัดแย้งกันหลายต่อหลายครั้งในเมืองเจียลี่และถูกเจ้าเมืองปราบปรามอย่างรุนแรงเราจะหาวิธีชักนำให้เผ่าอสูรเสือดาวยกกำลังมาโจมตีที่นี่และจะใช้โอกาสนั้นพาตัวถังซานไปพวกท่านแค่ปกป้องตัวเองให้ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วถังซานตาเป็นประกายเมื่อได้ยินวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากเผ่าอสูรเสือดาวโจมตีหมู่บ้านของเผ่าอสูรหมาป่าวายุเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับทั้งสองเผ่าที่เป็นศัตรูกันการปะทะกันเล็กๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพียงแต่หมู่บ้านของอสูรเสือดาวที่อยู่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างจากที่นี่มากกว่าหนึ่งร้อยลี้ดังนั้นการปะทะกันจึงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักเมื่อเผ่าอสูรเสือดาวโจมตีเผ่าอสูรหมาป่าวายุแน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับทาสมนุษย์หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่สามารถกล่าวโทษหวังเหยียนเฟิงและข้ารับใช้คนอื่นๆได้องค์กรไถ่ถอนช่างมีแผนการที่ยอดเยี่ยมหวังเหยียนเฟิงก็คิดแบบนั้นเช่นกันจึงกล่าวว่าขอให้การปะทะกันไม่รุนแรงจนเกินไปมิฉะนั้นข้ากลัวว่าจะทำร้ายมนุษย์ในเผ่าของเราเขาหมายถึงหมู่บ้านของทาสมนุษย์ที่อาศัยอยู่รอบๆเมืองหมาป่าวายุจะถูกอสูรเสือดาวทำร้ายไปด้วยชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่าพี่หวังไม่ต้องกังวลไปเราจะควบคุมสถานการณ์ให้ดีอย่างแน่นอนครั้งนี้จะมีผู้อาวุโสขององค์กรมาควบคุมด้วยหากสถานการณ์เบี่ยงเบนไปจากแผนที่วางเอาไว้ผู้อาวุโสจะลงมือด้วยตัวเองหวังเหยียนเฟิงพยักหน้าและมองไปที่ถังซานถังซานก็พยักหน้าเช่นกันและกล่าวว่าข้าไม่มีปัญหาขอรับชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่าดีงั้นข้าจะบอกแผนการอย่างละเอียดให้ฟังพี่หวังเรื่องนี้นอกจากท่านและถังซานแล้วห้ามบอกใครอื่นเด็ดขาดรวมถึงภรรยาของท่านด้วยเพื่อความปลอดภัยของพวกท่านในภายหลังท่านเข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหมอืมข้าเข้าใจชายสวมหน้ากากลายเสือหยิบม้วนหนังออกมาจากอกเสื้อเมื่อเปิดออกมาพบว่ามันเป็นแผนที่ฉบับหนึ่งแผนที่นี้แสดงถึงตำแหน่งของเมืองหมาป่าวายุและพื้นที่โดยรอบทั้งหมดชายสวมหน้ากากลายเสือมองไปที่ถังซานเจ้าดูเข้าใจไหมถังซานก้มหน้าลงมองแล้วชี้ไปที่ตำแหน่งตรงกลางนี่คือเมืองหมาป่าวายุใช่ไหมขอรับ ถูกต้อง นี่คือเมืองหมาป่าวายุ ทางนี้คือเส้นทางไปยังเมืองเจียลี่ ตรงนี้คือที่อยู่ของเจ้าเมืองหมาป่าวายุที่มีระดับที่ห้า ส่วนตรงนี้คือที่อยู่ของมหาปุโรหิตที่มีระดับที่หก เมื่ออสูรเสือดาวบุกเข้าโจมตี พวกเขาจะต้องออกมาต่อสู้อย่างแน่นอน ความสนใจทั้งหมดจะถูกดึงไปไว้ที่นั่น แผนการของเราคือให้เผ่าอสูรเสือดาวเข้าโจมตีจากทิศทางนี้ ที่นี่จะเป็นจุดปะทะหลักที่เราวางเอาไว้ พี่หวังท่านต้องรวบรวมทาสมนุษย์ทั้งหมด อย่าให้พวกเขาออกไปข้างนอกเพื่อป้องกันการได้รับบาดเจ็บล้มตาย เมื่อเริ่มการต่อสู้สัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้น ถังซานเจ้าต้องนับ หนึ่งถึงสามร้อย ลมหายใจ จากนั้นให้ออกจากบ้านแล้ววิ่งไปทางหลังหมู่บ้าน และเพื่อสนับสนุนการหลบหนีของเจ้า เราจะช่วยอสูรเสือดาวบุกเข้ามาในเมืองหมาป่าวายุเพื่อสร้างความวุ่นวาย พี่หวังท่านต้องจำเอาไว้ว่าอย่าออกมาต่อสู้ ให้พยายามคุ้มครองทาสมนุษย์เอาไว้ให้ดี หากพบอสูรเสือดาวเข้ามาใกล้ ท่านจึงสามารถต่อสู้ได้ แต่หากพบทาสมนุษย์ของเผ่าอสูรเสือดาวก็อย่าฆ่าพวกเขา เพราะในนั้นจะมีพวกเราแฝงตัวอยู่ ถังซานเจ้าต้องจำตำแหน่งในแผนที่นี้ให้ดี เราจะพบกันตรงจุดนี้ ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นั่น จากนั้นเราจะออกไปยังเมืองเจียลี่พร้อมกัน พี่หวังหลังจากการต่อสู้สิ้นสุด ท่านต้องไปบอกกับท่านเจ้าเมืองหมาป่าวายุ ว่าอสูรเสือดาวลักพาตัวถังซานไป ท่านจะไปบอกเรื่องนี้พร้อมกับร้องไห้ไปด้วยก็ได้ เท่านี้แผนของเราก็เสร็จสิ้น ชายสวมหน้ากากลายเสืออธิบายแผนการทั้งหมดซ้ำไปซ้ำมาอยู่สามครั้ง รวมถึงเน้นย้ำตำแหน่งทุกจุดและทุกห้วงเวลา ที่เขาย้ำเตือนซ้ำๆแบบนี้ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจำได้จริงๆ เพื่อป้องกันมิให้เกิดความผิดพลาด แผนการก็เป็นแบบนี้ เราวางแผนไว้ว่าจะให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในอีกสามวัน สองวันหลังจากนี้ข้าจะมาหาอีกครั้งเพื่อยืนยันเวลาครั้งสุดท้าย ถังซานจำไว้ว่าเจ้าไม่ต้องเอาอะไรติดตัวไปทั้งนั้น แค่ออกมาเงียบๆให้ตรงเวลาก็พอ ถ้าเจ้าช้าเกินไปแล้วเจอกับพวกอสูรเสือดาวเข้าจริงๆ มันยากที่จะหลบหนี แล้วแผนการของเราก็จะล้มเหลว เจ้ารู้ใช่ไหมว่าข้าหมายถึงอะไร ถังซานพยักหน้า ข้ารู้ขอรับ ชายสวมหน้ากากลายเสือพยักหน้าอย่างพอใจแล้วกล่าวว่า ดี งั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อน อีกสองวันหลังจากนี้ข้าจะมาหาอีกครั้ง หลังจากส่งชายสวมหน้ากากลายเสือกลับไป หวังเหยียนเฟิงมองถังซานด้วยสายตาที่ซับซ้อน ไม่คิดเลยว่าจะมาเร็วขนาดนี้ ถังซานนิ่งเงียบ จริงๆแล้วในความคิดของเขา องค์กรไถ่ถอนใช้เวลานานเกินไปด้วยซ้ำ พวกเขาใช้เวลาตั้งครึ่งเดือนในการเตรียมการเพื่อพาทาสตัวเล็กๆไป แต่ยังดีที่การวางแผนค่อนข้างรอบคอบ เมื่อหวังเหยียนเฟิงเห็นเขาไม่พูดอะไร จึงเดินเข้าไปหาและโอบไหล่ของถังซาน และกอดเขาไว้แน่น ไปเถอะ เจ้าควรไปอยู่ที่นั่น ด้วยพรสวรรค์ของเจ้า เจ้าสามารถทำอะไรเพื่อมนุษยชาติได้อีกมากมาย หากเจออันตรายที่เจ้าไม่สามารถแก้ไขได้ เจ้าก็หาทางกลับมา ถึงแม้จะไม่มีสถานะที่ถูกต้องก็ไม่เป็นไร ข้าปกป้องเจ้าได้ ที่นี่คือบ้านของเจ้าเสมอ ท่านอาจารย์ ข้าจะกลับมาขอรับ ถังซานกล่าวอย่างจริงจัง หวังเหยียนเฟิงยิ้มเล็กน้อย หากที่นั่นดีจริงๆ เจ้าก็พาคนอื่นไปด้วยนะ ขอรับ ถังซานรู้ว่าหวังเหยียนเฟิงหมายถึงใคร หวังเหยียนเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆ บางทีข้าก็ควรจะทำอะไรสักอย่าง เริ่มจากครั้งนี้เลย หากพวกเขาสามารถพาเจ้าไปได้สำเร็จ ข้าก็จะยอมเข้าร่วมกับองค์กรไถ่ถอนอย่างเป็นทางการ และทำหน้าที่เป็นสายลับให้พวกเขาอยู่ที่นี่ ท่านอาจารย์ ถังซานรู้สึกอบอุ่นใจ ในใจของเขา หวังเหยียนเฟิงไม่เคยเป็นคนขี้ขลาด เขาแค่ทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อปกป้องมนุษย์ ซึ่งนั่นดีกว่าพวกที่บุ่มบามออกไปสู้จนตัวเองตายตั้งเยอะ หากไม่ได้รับการปกป้องจากหวังเหยียนเฟิง ก็คงจะมีทาสมนุษย์จำนวนไม่มาก ที่สามารถรอดชีวิตอยู่ในเมืองหมาป่าวายุได้เช่นทุกวันนี้